สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณน้องปายนะคะ นางแบบของแพรวันนี้นะคะ นี่คือการยืดผมถาวรอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าผมน้องสวยค่ะเพื่อนเลยเอามาให้เพื่อนได้ชมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แพรรบกวนเลยนะคะ จริงๆเลย ถึงเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยกดติดตามนะคะเพื่อนๆจะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้ว เอาไว้สัก 3-4 วันแพรกลับไปเที่ยวด้วยแน่นอนไม่ลืมนะคะ และเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ไปชมการยืดผมนะคะ ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ หลังจากที่แพรลงน้ำยายืดเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกไม่ได้ลงนะคะ มันรายละเอียดเยอะ แพรเลย มาลงอีกทีขั้นตอนการหนีบแล้วนะคะ ล้างน้ำยายืดแล้วก็มาหนีบเนี่ยค่ะ ช่อบางๆนะคะ หนีบไปให้ทั่ว ชั้นบางๆ เพื่อนๆดูสิคะความเงานะคะ เห็นหรือยัง ความเงาของผมน้องเขานะคะ ผมสวยจริงๆค่ะ นะคะ ช่อต่อไปก็แบ่งชั้นบางๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใจร้อนไม่ได้เลยค่ะ เฉพาะขั้นตอนการหนีบก็ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆนะคะ แพรเมื่อยทำไง แพรก็นั่งนะคะ แพรมีเก้าอี้ <laughs> มีเก้าอี้สูงๆค่ะ นั่งเมื่อยนั่งแล้วก็มายืนนะคะ มันจะนานสุดแล้วค่ะ ขั้นตอนการหนีบนะคะ นะคะ ตอนนี้มาถึงด้านข้างนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ มันร้อนค่ะ ห้ามโดนเลยนะ ห้ามโดนหูนะคะ ยกสูงๆได้เลยนะคะ ผมน้องเขาจะค่อนข้าง เส้นกลางๆค่ะ ไม่ใหญ่นะคะ ไม่ใช่เส้นใหญ่แล้วก็ไม่เล็ก กลางๆ แต่ผมเยอะค่ะ เห็นไหมคะ ความเงานะคะ นี่ไง สวยไหมคะ เนาะ พอมาดูด้วยข้างนอกนี่ก็สวยดีนะ ตอนหนีบไปก็รู้ว่าผมน้องเงาแหละ แต่พอมาดูอยู่ในข้างนอกคลิปอย่างเงี้ย ผมน้องเงาจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บรายละเอียดนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ ช่วงนี้เพจจะเจอผมลักษณะนี้นะคะ ยืดผม ผมเงายาวนะคะ ผมหนายาวอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็หนีบไปเรื่อยๆนะคะ ทำได้นะคะ ร้านผมเปิดได้ แต่ก็ต้องนั่งในร้านครั้งละคนค่ะ เพื่อนๆค่ะ ปกติจะมีมานั่งรอไม่นะคะ ตอนนี้ไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราหนีบเสร็จแล้วนะคะ หนีบให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยนะคะ แต่ขั้นตอนยังไม่หมดนะคะเพื่อน นี่ไง ขั้นตอนตัวที่2นะคะ คือน้ำยาล็อกหรือน้ำยาโกรกค่ะ คือน้ำยายืดนี่มี2เบอร์นะคะ เบอร์1คือน้ำยายืด เบอร์2คือตัวนี้ค่ะ มันจะช่วยให้ผมเราอยู่ทรงนะคะ ลงไปนะคะ ลงยังไงก็ได้ค่ะ ให้ทั่วเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราลงแล้วนะคะ ทิ้งน้ำยานะคะ 20 นาที แล้วเราค่อยไปล้างกันนะคะ ล้างผมนะคะ เสร็จเรียบร้อยลงทรีทเมนต์ นี่ไง ลงทรีทเมนต์อีก อันนี้คือทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืออย่างเดียวคือเป่าให้แห้งนะคะ คือเป่านะคะ เป่าไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงแล้วนะคะ ไม่ไดด้วยนะคะ เป่าอย่างเดียวนะคะ เราจะเห็นว่าเขาตรงไม่ตรงนะคะ ถ้าตรงก็จะเงาทิ้งตัว ถ้าไม่ตรงเขาจะออกฟูๆนะคะ แล้วทำไง ก็ลงน้ำยายืดใหม่นะคะ <laughs> เป็นไงล่ะขั้นตอนการยืดผม เพราะฉะนั้นเอาให้จบครั้งเดียว ใจเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะ เงาค่ะ ทิ้งตัวอย่างนี้คือตรงนะคะ ไม่ต้องมาลงหรือว่าเก็บงานอีกรอบหนึ่งไม่ต้องแล้วนะคะ เป่าหลังจากที่เราเป่าเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนคะ เนี่ยค่ะ เงางามนะคะ <laughs> ถ่ายไปดอยถ่ายไปเป่าไป <laughs> นะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเพื่อนคะ อันนี้กดไลค์นะคะ กดไลค์ไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณน้องไปอีกรอบนึงนะคะ ขอบคุณน้องจริงๆค่ะ ยืดเสร็จ6โมงเกือบครึ่งนะคะ เริ่มบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์นะคะ ทีนี้กดติดตามได้นะคะ ใกล้จบแล้วนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ